เสียงสั่งจิตก่อนนอน เคลียร์พลังงานลบ สมองปลอดโปร่ง การผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ หากคุณต้องการเคลียร์พลังงานลบ เปิดให้สมองปลอดโปร่ง ก่อนเข้านอน กฎสำคัญของความร่ำรวยและความสำเร็จคือ อย่าเอาความทุกข์ใจไปเข้านอน เพราะฉะนั้น โปรแกรมจิตนี้จะช่วยให้คุณเข้าสู่สภาวะสะกดจิต รู้สึกยอดเยี่ยม รู้สึกเบาสบาย ทำให้คุณสบายใจ ปล่อยวางก่อนนอน ฟังและนอนหลับไปเลย ปล่อยให้ตัวเองนอนหลับไปเลย สิ่งที่ต้องทำก็คือทำให้ตัวคุณสบาย คุณอาจจะนอนราบกับพื้น หรือว่านอนบนหมอนก็ได้ เอนศีรษะลงไป หายใจเข้าออกลึกๆสามครั้ง หายใจเข้าออก เก็บลมไว้ในปอด หายใจเข้าออกช้าๆ คุณจะเริ่มผ่อนคลายในทุกส่วนของร่างกาย ตอนนี้เรามาหายใจครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก หลับตาตอนนี้ ตอนนี้หายใจเข้าออกลึกๆอีกครั้ง ให้ลึกกว่าครั้งแรก หายใจเข้า หายใจออก หลับตอนนี้ ตอนนี้หายใจเข้าออกลึกๆครั้งที่สาม หายใจเข้า หายใจออก หลับตาลงตอนนี้ ผ่อนคลายเส้นประสาททุกส่วน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกาย จินตนาการในหัวคุณโล่งและนุ่มนิ่ม ร่างกายคุณอ่อนปวกเปียก เหมือนตุ๊กตาผ้า ยกแขนข้างหนึ่งขึ้นมา แล้ววางมันลง ราวกับว่ามันหนักมากเหมือนโลหะ เมื่อคุณวางแขนลง คุณกำลังดำดิ่งลงไปในความผ่อนคลาย หลับตาลง ผ่อนคลายตัวเอง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน เบาสบายทุกส่วน อ่อนปวกเปียกทุกส่วน ตอนนี้ให้คิดถึงฉากที่สวยงาม คุณกำลังเดินไปตามทางเงาของร่มไม้ ด้วยเท้าเปลือยเปล่า เดินไปเรื่อยๆ ขณะที่กำลังเดินอยู่ นิ้วเท้ารู้สึกถึงความอ่อนนุ่มของใบหญ้า คุณรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลายที่สุด มีเสียงน้ำตกที่ไหลลงมาจากยอดเขาที่อยู่ข้างหน้า คุณหยุดเดินสักครู่ เพื่อสัมผัสความนุ่มของใบหญ้าใต้ฝ่าเท้าคุณ ก่อนที่จะก้าวไปบนก้อนหินที่ลื่นเย็น และราบเรียบที่อยู่ริมลำธาร เท้าซ้ายของคุณยังเหยียบอยู่บนผืนหญ้า ขณะที่เท้าขวารู้สึกได้ถึงก้อนหินที่ลื่นนั้น รู้สึกถึงหญ้าที่เย็นนุ่มระหว่างนิ้วเท้าซ้ายขวา อีกสักพัก หญ้านี้มันช่างนุ่มและเย็นสบาย เย็นสบายที่สุด แล้วรู้สึกถึงความเนียนลื่นเย็นของก้อนหินที่เท้าขวาคุณ ค่อยๆนั่งลงบนก้อนหิน แล้วปล่อยเท้าให้ห้อยลงมา ปล่อยให้เท้าคุณแช่อยู่ในสายน้ำที่เย็นสบายนี้ มันช่างน่ารื่นรม เย็น รู้สึกผ่อนคลายที่เท้าคุณ คุณอยากจะอยู่ต่ออีกสักพัก เย็นสบาย คุณมองเห็นดินแดนแห่งดอกไม้ที่สวยงามอีกฟากของสายน้ำนี้ กลิ่นหอมของดอกไม้ช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก มีสะพานไม้อยู่ห่างไปนิดหน่อย ทางปลายน้ำ คุณค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วเดินตรงไปที่สะพานนี้ คุณรู้สึกเย็นเท้าตลอดทาง คุณรู้สึกเย็น เบาสบาย สัมผัสถึงสายลมที่สดชื่น มันค่อยๆสัมผัสใบหน้าคุณ ได้ยินเสียงนกร้องระหว่างทาง สังเกตเห็นก้อนเมฆสีขาว ที่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า สีฟ้าครามสดใส คุณก้าวข้ามสะพาน แล้วเดินต่อไปยังทุ่งดอกไม้ เพลิดเพลินไปกับกลิ่นที่หอมหวนนี้ คุณสูดกลิ่นหอมนี้เนิ่นนาน และจ้องมองชื่นชมความสวยงามของดอกไม้นี้ รู้สึกสบายใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน รู้สึกผ่อนคลายทุกขณะของการเคลื่อนไหว เท้าคุณยังเย็นสบายจากการแช่น้ำ และคุณมองเห็นช่องแคบ ให้คุณเดินขึ้นไปบนเนินเขา ค่อยๆเดินช้าๆ ไปที่เนินเขา ทุกย่างก้าว เย็นสบาย แตะกับหญ้า เย็นสบาย เดินช้าๆ ด้วยความสงบ คุณเริ่มมองเห็นเปลยวนผูกไว้ ระหว่างร่มเงาของต้นไม้สองต้น คุณเดินขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ คุณรู้สึกเหนื่อยมากในทุกย่างก้าวที่เดิน คุณเดินมาครึ่งทางแล้ว คุณอยากจะหยุดพัก แต่คุณเลือกที่จะเดินไปต่อ สักครู่คุณอยากจะหยุดพัก มันจะมีความสุขแค่ไหน ที่ได้เอนกายลงบนเปลนี้ ในมุมที่สวยงามนี้ และผ่อนคลายร่างกายอย่างเต็มที่ ผ่อนคลายจิตใจ ปล่อยร่างกายไปตามเปลนี้ หลับตา รับสัมผัสของลม อีกห้าก้าวเท่านั้นจะถึงเนินเขา แต่คุณอ่อนล้าจากการเดินมาก คุณเริ่มง่วงแล้ว อีกสองก้าวจะถึงแล้ว อีกหนึ่งก้าว จากนั้นคุณพัก คุณสัมผัสถึงเปลนี้ พบว่ามันนุ่มสบาย และมันกำลังเชื้อเชิญให้คุณนอนลงไป คุณล้มตัวลงไปนอนในเปลนั้น รู้สึกผ่อนคลายทั่วร่างกาย ผ่อนคลาย เบาสบายที่สุด ไม่มีแรงต้านใดกับร่างกายนี้แล้ว ปล่อยให้กล้ามเนื้อและเส้นประสาทผ่อนคลาย ทุกส่วนในร่างกายผ่อนคลาย เบาสบาย อ่อนปวกเปียกที่สุด คุณหลับตา แล้วรู้สึกได้ ถึงความสบายที่แสนวิเศษนี้ ผ่อนคลาย ขณะที่คุณผ่อนคลายทุกส่วนในร่างกายและจิตใจ คุณพร้อมแล้วที่จะเปิดรับในการสั่งจิตแนะนำนี้ เพราะฉันต้องการมีสุขภาพจิตที่ดี เพราะฉันต้องการมีสุขภาพกายที่ดี ด้วยเหตุนี้ ฉันจึงให้อภัยตัวเอง กับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ฉันเคยได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นอดีต เมื่อวาน วันนี้ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันโยนหินหนักที่แบกไว้บนบ่า เมื่อฉันให้อภัยตัวเอง ฉันสบายใจจริงๆ ฉันยกโทษให้ตัวฉันเอง และทุกคน ฉันต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเอง และคนอื่น ฉันเป็นคนดี ฉันใช้ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ฉันรู้สึกยอดเยี่ยม ที่สัมผัสถึงการให้อภัย ฉันรู้สึกยอดเยี่ยม ที่สัมผัสถึงความสงบและสันติสุข ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง ราวกับผ้าที่ขาวสะอาด ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้ และตลอดไป ความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆนี้ วิ่งขึ้นไป ตามแนวกระดูกสันหลังของฉัน ฉันจำได้ในทันทีว่า ฉันมีความสุข ฉันมีความรู้สึกที่ดีกับทุกคน ฉันชอบตัวฉันเอง และผู้คนสัมผัสได้ถึงการเคารพตัวเองของฉัน ฉันชอบตัวเองมากขึ้นนับจากนี้ และตลอดไป ฉันเปล่งประกายความรัก ความเมตตาสำหรับตัวฉันเอง ฉันเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก ฉันคู่ควรได้รับความสุขและความเคารพ ฉันให้อภัยทุกคน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันรู้สึกมีอิสระเสรีภาพ ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมและเบาสบาย ในขณะที่ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันสงบสุขกับโลกใบนี้ ฉันมีอิสระทางความคิด ฉันปลดปล่อยความรู้สึกกังวลออกไป ฉันปลดปล่อยความกลัวออกไป ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้และตลอดไป ความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆนี้ วิ่งขึ้นไปตามแนวกระดูกสันหลังของฉัน ฉันจำได้ในทันทีว่า ฉันมีความสุข ฉันมีความรู้สึกที่ดีกับทุกคน ฉันชอบตัวฉันเอง และผู้คนสัมผัสได้ถึงการเคารพตัวเองของฉัน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่สัมผัสถึงความสงบและสันติสุข ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง ราวกับผ้าที่ขาวสะอาด ฉันต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองและคนอื่น ฉันเป็นคนดี ฉันใช้ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่สัมผัสถึงการให้อภัย ฉันชอบตัวเองมากขึ้นนับจากนี้และตลอดไป ฉันเปล่งประกายความรัก ความเมตตาสำหรับตัวฉันเอง ฉันเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก ฉันคู่ควรได้รับความสุขและความเคารพ ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้และตลอดไป ความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆนี้ วิ่งขึ้นไป ตามแนวกระดูกสันหลังของฉัน ฉันจำได้ในทันทีว่า ฉันมีความสุข ฉันมีความรู้สึกที่ดีกับทุกคน ฉันชอบตัวฉันเอง และผู้คนสัมผัสได้ถึงการเคารพตัวเองของฉัน ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้และตลอดไป ความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆนี้ วิ่งขึ้นไป ตามแนวกระดูกสันหลังของฉัน ฉันจำได้ในทันทีว่า ฉันมีความสุข ฉันมีความรู้สึกที่ดีกับทุกคน ฉันชอบตัวฉันเอง และผู้คนสัมผัสได้ถึงการเคารพตัวเองของฉัน ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้และตลอดไป ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้และตลอดไป ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้และตลอดไป ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้และตลอดไป ฉันรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกใหม่ ที่แสนวิเศษของเสรีภาพ ตอนนี้และตลอดไป